สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลก่อนที่จะไปฟังสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับขอแสดงความยินดีกับอตาลันตาที่คว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกด้วยการถล่มเอาชนะเลเวอร์คูเซ่น ของกุนซือชาบีอลอนโซไป3-0นะครับ ก็เป็นแชมป์ยุโรปใบแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรอตาลันตา เป็นแชมป์ระดับเมเจอร์ใบแรกในรอบ 61 ปีของอตาลันตา และเป็นแชมป์แรกของจานเปียโร กาสเปรินีในฐานะกุนซืออาชีพหลังคุมทีมมาอย่างยาวนานถึง 832 นัด ขอแสดงความยินดีกับอตาลันตาที่คว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาล 2003-2004 ทีมแรกที่ปรับเลเวอร์คูเซ่นได้ในฤดูกาลนี้อีกด้วยนะครับ และขอแสดงความเสียใจกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ฝันทริปเบิลแชมป์พังทลายไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นหยุดสถิติไร้พ่ายเอาไว้ที่ 51 เกมในทุกรายการพร้อมยุติเส้นทางลุ้น3แชมป์ในฤดูกาลนี้หลังอกหักพ่ายอตาลันตาในนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกแต่กระนั้นนะครับเลเวอร์คูเซ่นก็ยังมีลุ้นคว้าดับเบิลแชมป์ภายในประเทศโดยจะดวลกับไกเซอร์ซอลเทนในนัดชิงชนะเลิศเดฟเอโพคาวเยอรมันในวันเสาร์นี้นะครับ ก็ ถือว่าหักปากกาเซียนจริงๆสำหรับอตาลันตาก็ถือว่าสมควรได้แล้วนะฮะเพราะ ล้มทีมแชมป์อย่างลิเวอร์พูลของพวกเราแล้วก็พังอาจไป คว้าแชมป์ได้สำเร็จนะครับสำหรับสโมสรอตาลันตาที่สำคัญนะครับเป็นแชมป์ยุโรปใบแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรนะฮะแล้วก็เป็นแชมป์ระดับเมเจอร์ใบแรกในรอบ 61 ปีของสโมสรเลยทีเดียว ต่อไปเป็นสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่บอลรับพนันของเมืองผู้ดีนะครับได้เปิดราคาแมนซิตี้มีโอกาสร่วงตกชั้นในฤดูกาลหน้า ในโอกาสพอๆกับทีมโซนท้ายตาราง เหมือนไปรู้อะไรมา มีรายงานว่าณตอนนี้นะครับทางด้านบอลรับพนันที่ถูกกฎหมายในประเทศอังกฤษนั้นได้ทำการเปิดราคารับพนันในหัวข้อต่างๆสำหรับฤดูกาลหน้าออกมาบางส่วนแล้วนะครับและก็เป็นแมนซิตี้ที่ยังคงถูกมองว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งและขึ้นเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อีกสมัยในฤดูกาลหน้าแต่อย่างไรก็ตามนะครับการที่แมนซิตี้กำลังเตรียมเข้าสู่ขั้นตอนการตัดสินคดีทำผิดกฎข้อหาละเมิดกฎทางด้านการเงินถึง 115 คดีนั้นกำลังทำให้แมนเชสเตอร์มีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นในฤดูกาลหน้าโดยมีการคาดการณ์กันนะครับว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นจะเริ่มต้นตัดสิน 115 คดีของแมนซิตี้ภายในปี 2024 นี้และผลการตัดสินนั้นน่าจะเสร็จสิ้นภายในปี 2025 และถ้าหากว่าแมนซิตี้ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงแล้วก็ การถูกปรับตกชั้นไปเล่นในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพเป็นอย่างน้อยนั้นคือสิ่งที่กำลังรอพวกเขาอยู่นะครับ โดยล่าสุดนะครับได้มีรายงานข่าวจากทางด้านของ This is Anfield ก็ได้ออกมาตีข่าวว่าณตอนนี้บ่อนรับพนันที่ถูกกฎหมายในประเทศอังกฤษต่างพร้อมใจกันปรับราคาต่อรองว่าแมนซิตี้จะตกชั้นในฤดูกาลหน้าลดลงเหลืออยู่ที่ 25-1 เท่านั้นเองซึ่งถือได้ว่าเป็นอัตราเดียวกันกับทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นหรือทีมที่ถูกมองว่ามีโอกาสตกชั้นในฤดูกาลหน้าซึ่งนั่นก็ทำให้เชื่อได้ว่าบ่อนรับพนันเหล่านี้น่าจะไปรู้ข้อมูลอะไรมาเกี่ยวกับการตัดสินคดี 115 คดีของแมนเชสเตอร์จนทำให้กล้าที่จะมาให้ราคาแมนเชสเตอร์ที่กำลังจะตกชั้นในฤดูกาลหน้าแบบไกลสุดกู่ขนาดนี้ เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าถ้าหากเป็นช่วงเวลาปกตินั้นแมนเชสเตอร์ไม่มีทางเลยที่จะร่วงตกชั้นเนื่องจากทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านั่นถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากและไม่มีโอกาสเลยที่จะร่วงตกชั้นตามการแข่งขันตามปกติดังนั้นโอกาสเดียวที่แมนเชสเตอร์จะร่วงตกชั้นในฤดูกาลหน้าได้ก็คือการถูกตัดสินว่ามีความผิดและถูกลงโทษให้ร่วงตกชั้นเพียงทางเดียวเท่านั้น โดยอัตราต่อรองการร่วงตกชั้นของทีมระดับบิ๊กซิกมีดังนี้ 1. แมนเชสเตอร์ซิตี้ราคา 25-1 2. ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลมีราคาต่อรองที่เข้มแข็งที่สุดราคาอยู่ที่ 200-1 3. แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอตสเปอร์มีอัตราต่อรองอยู่ที่ 250-1 4. นิวคาสเซิลยูไนเต็ดมีอัตราต่อรองอยู่ที่ 150-1 และ 5. อาสตันวิลล่ามีอัตราต่อรองอยู่ที่ 100-1 ดังนั้นต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าฤดูกาลหน้านั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้จะกลายเป็นทีมที่ต้องร่วงตกชั้นตามที่บ่อนรับพนันต่างพากันออกมาคาดการณ์และคาดเดาหรือไม่ รอยคีนเตือนทีมชาติอังกฤษของเกเรต เซาเกตว่าจะส่งเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลงเล่นเป็นตัวจริงเพราะเกมรับของเขานั้นเข้าขั้นห่วยบรมรอยคีนอดีตมิดฟิลด์พันฮาร์ดแมนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเป็นผู้เชี่ยวชาญทางช่องสกายสปอร์ตก็ได้มาพูดถึงการประกาศตัวผู้เล่น 33 ขุนพลทีมชาติอังกฤษที่เตรียมลุยสู้ศึกฟุตบอลยูโร 2024 ที่เพิ่งมีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยรอยคีนนั้นมองว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนจะเป็นจุดอ่อนของทีมชาติอังกฤษและเสี่ยงที่จะทำให้ทีมอังกฤษตกรอบได้เลยถ้าหากว่าแกเรต เซาเกตยืนยันว่าจะส่งนักเตะลิเวอร์พูลรายนี้ลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวา โดยรอยคีนได้พูดเรื่องนี้ในรายการ Stick to Football โดยเขากล่าวว่าถ้าหากทีมชาติอังกฤษต้องลงสนามพบกับทีมระดับท็อปของยุโรปอย่างทีมชาติเยอรมันหรือไม่ก็ทีมชาติฝรั่งเศสแล้วก็พวกเขาจะมีปัญหาในทันทีในกรณีที่ต้องส่งเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลงสนาม ที่ผ่านมานั้นผมก็เคยพูดเรื่องนี้มาแล้วหลายครั้งว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนนั้นมีการเล่นเกมรับที่โคตรจะห่วยแตกเขาไม่เหมาะสมที่จะเล่นเกมใหญ่ ในตำแหน่งแบ็คขวาเพราะเกมรับของเขานั้นเข้าขั้นย่ำแย่สุดๆและจะทำให้เป็นจุดอ่อนของทีมจนมีโอกาสที่ทำให้ทีมชาติอังกฤษตกรอบได้เลยแต่ถ้าหากว่าเป็นการแข่งขันในรอบคัดเลือกหรือรอบแรกๆที่พบกับทีมที่ไม่เก่งมากนักผมมองว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนยังสามารถเอาตัวรอดได้ที่ผมออกมาพูดทั้งหมดนั้นผมหมายถึงเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนในตำแหน่งแบ็คขวาเท่านั้นแต่ถ้าหากว่าตัวของเขานั้นถูกดันขึ้นไปเล่นในตำแหน่งกองกลางแล้วก็มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเขาเป็นนักเตะที่เปิดบอลจากทางด้านหลังได้ดีและการได้ยืนจับคู่กับดีแคนไรท์และจูดเบลลิงแฮมนั้นก็จะทำให้แดนกลางของทีมชาติอังกฤษนั้นมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นในทันทีเพราะแดนหน้านั้นมีจูดเบลลิงแฮมที่คอยจ่ายบอลทะลุทะลวงในขณะที่แดนหลังนั้นมีเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนคอยเปิดบอลยาวจากแนวรุกทำให้ทีมชาติอังกฤษมีมิติในการทำเกมรุกที่หลากหลาย ผมมองว่าประโยชน์ของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนในทัวร์นาเมนต์แมตช์ยูโร 2024 นั้นสามารถหวังพึ่งพาได้ในตำแหน่งกองกลางเท่านั้นแต่ถ้าจะหวังให้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนทำได้ดีในตำแหน่งแบ็คขวานั้นผมบอกว่าทีมชาติอังกฤษนั้นคิดผิดที่เรียกนักเตะจากลิเวอร์พูลติดทีมชาติเพราะเขาจะไม่สามารถช่วยเหลืออะไรทีมได้อย่างแน่นอนพวกคุณจำคำพูดของผมเอาไว้นะเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนมีประโยชน์กับทีมก็แค่การเปิดบอลในตำแหน่งกองกลางเท่านั้นและเขาจะไร้ประโยชน์ในทันทีถ้าหากถูกส่งลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาที่ต้องเล่นเกมรับเป็นหลักรอยคีนกล่าวทิ้งท้าย ตำนานลิเวอร์พูลชี้กุญแจสำคัญที่จะทำให้อาร์เนอ สล็อตประสบความสำเร็จกับทีมได้ในอนาคต ล็อบบี้ ฟาวเลอร์ครับอดีตตำนานแข้งทีมชาติอังกฤษและหงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดเผยกับสื่อถึงอาร์เนอ สล็อตว่าเขาจะสามารถประสบความสำเร็จกับสโมสรเก่าของเขาได้ถ้าหากเขาเข้าใจความเป็นลิเวอร์พูล ในการให้สัมภาษณ์กับคอบบี้คาสิโนนะฮะซึ่งเป็นอดีตตำนานลิเวอร์พูลล็อบบี้ ฟาวเลอร์กล่าวว่าเมื่อเซดิน ซีดานจากไปเรอัลมาดริดไม่ได้มองหาผู้จัดการทีมอายุน้อยที่กำลังมาแรงแต่พวกเขามองหาผู้จัดการทีมที่มีประสบการณ์อย่างคาร์โล อันเชลอตติ ประสบการณ์และความรู้จะสามารถช่วยให้สโมสรเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ก็จริงแต่ตราบใดที่ผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาแล้วมี character ที่ดีสามารถเข้าใจสโมสรแฟนบอลและวัฒนธรรมของทีมนั่นก็จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงมันง่ายขึ้นผมคิดว่าสำหรับสโมสรแห่งนี้ไม่สำคัญว่าคนเข้ามาแทนที่จะต้องมีประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์แต่มันก็ขึ้นอยู่กับ passion ของผู้จัดการทีมมากกว่าเพราะนั่นคือความเป็นลิเวอร์พูลเราเห็นได้จากตลอดช่วงเวลาของเจอร์เก้น คล็อปว่าเขามีพลังงานและแรงผลักดันมากแค่ไหนในการทำงานหากอาร์เนอ สล็อตเข้ามาสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับผู้เล่นภายในทีมได้เขาก็จะได้รับการสนับสนุนจากแฟนบอลทุกคนล็อบบี้ ฟาวเลอร์กล่าว อาร์เนอร์สล็อตเข้าชาร์ตท็อป 10 กุนซือค่าจ้างแพงในศึกพรีเมียร์ลีก เปิด 10 อันดับกุนซือพรีเมียร์ลีกครับที่รับค่าเหนื่อยเยอะสุดหลังอาร์เนอร์สล็อตเข้ามาคุมลิเวอร์พูลและเข้ามาอยู่อันดับที่ 4 แต่ก็ยังตามเบอร์ 1ไกลสุดกู สล็อตกุนซือชาวฮอลแลนด์จะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลในฤดูกาล 2024-2025 หลังเซ็นสัญญาเป็นระยะเวลา 3 ปีรับงานต่อจากเจอร์เก้นคล็อปที่อำลาแอนฟิลด์หลังจบซีซั่นที่ผ่านมา ขณะที่ Daily Express สื่อของเมืองผู้ดีรายงานมาว่าสล็อตจะรับค่าเหนื่อยจากลิเวอร์พูลตกปีละ 6.85 ล้านปอนด์หรือประมาณ 315 ล้านบาทและเข้ามารั้งอันดับที่ 4 ของบรรดากุนซือพรีเมียร์ลีกทั้งหมด ส่วนผู้จัดการทีมที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกณเวลานี้ก็คือเป๊ป กัวเดียล่ากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้ปีละ 20 ล้านปอนด์ประมาณ 920 ล้านบาทขณะที่มิเกลอาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลขึ้นมารั้งอันดับที่ 2 แทนมาริซิโอ โปเชตติโนที่เพิ่งแยกทางกับเชลซีเมื่อวันอังคารที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยเจ้านายใหญ่ปืนโตได้ปีละ 9.5 ล้านปอนด์ประมาณ 437 ล้านบาท โดยอันดับกุนซือพรีเมียร์ลีกครับที่ได้รับค่าเหนื่อยเยอะที่สุดมีดังนี้ อันดับที่ 1 เป๊ป กัวเดียล่าจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ 20 ล้านปอนด์อันดับที่ 2 มิเกลอาร์เตต้าของเอปินยาอาร์เซนอลได้รับ 9.5 ล้านปอนด์ อันดับที่ 3 เอริกเทนฮากจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับปีละ 9 ล้านปอนด์อันดับที่ 4 อาร์เนอร์สล็อตลิเวอร์พูลได้รับปีละ 6.85 ล้านปอนด์อันดับที่ 5 มี 2 คนนะฮะอังเก้ ปอสเตโกกูจากสเปอร์และชอนไดจากเอเวอร์ตันได้รับเท่ากันอยู่ที่ 5 ล้านปอนด์ อันดับที่ 7 ก็มี 2 คนนะครับโทมัสแฟรงค์จากเบรนท์ฟอร์ดและโอลิเวอร์กลาสเนอร์จากคริสตัลพาเลซได้รับปีละ 4.5 ล้านปอนด์ส่วนอันดับที่ 9 นะครับมี 3 คนเอ็ดดี้ฮาวจากนิวคาสเซิลอูไนเอมลี่จากอาร์เซนอลวิลล่าและมาโกซิวาจากฟูลแลมได้รับปีละ 4 ล้านปอนด์เท่ากันนะครับ การีเนวิลจัดอันดับผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกตลอดกาล 5 อันดับแรกเจอร์เก้นคล็อปก็ติดโผมาด้วย เจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลคนเก่งนะครับก็ได้อำลาตำแหน่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม้จะน่าใจหายแต่อย่างน้อยเขาก็ทำให้เราได้มองย้อนกลับไปดูผลงานโดยรวมของเขาเจอร์เก้นคล็อปรับช่วงต่อทีมที่ได้ไปในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแค่ครั้งเดียวในรอบ 6 ปีแต่หลังจากที่เขาคุมทีมเต็มฤดูกาลลิเวอร์พูลก็กลับไปเล่นในเวทียุโรปได้อีกครั้งแถมยังเข้าชิงได้ในปีถัดมา ปีต่อมาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยุโรปได้สำเร็จพร้อมทำแต้มในพรีเมียร์ลีกได้ถึง 97 คะแนนเป็นสถิติสูงสุดของทีมในยุโรปที่ไม่ได้แชมป์โดยแพ้แค่ครั้งเดียวตลอด 38 เกม ฤดูกาล 2019-2020 ลิเวอร์พูลครองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแบบขาดลอยทำแต้มหล่นแค่ 2 คะแนน จนถึงเดือนกุมภาพันธ์จบฤดูกาลด้วย 99 คะแนน เป็นรองแค่สถิติสูงสุดตลอดกาล แม้ฤดูกาลถัดมาจะมีสะดุดบ้างในปี 2021 ถึง 2022 แต่เจอร์เก้นคล็อปก็พาทีมกลับมาลุ้น 4 แชมป์ได้อีกครั้ง แม้จะพลาดหวังไปอย่างน่าเสียดาย แต่ก็ห่างจากการคว้า 4 แชมป์แค่ 2 เกมเท่านั้น ฤดูกาล 2022 ถึง 2023 อาจจะไม่สวยหรู แต่ในฤดูกาลสุดท้ายเจอร์เก้นคล็อปก็สร้างทีมใหม่ จนเกือบที่จะท้าชิงแชมป์ได้ ก่อนที่จะอำลาตำแหน่ง สรุปแล้วเขาทำผลงานได้ดีขนาดไหน ส่วนแกรี่เนวิลเองจัดอันดับให้เจอร์เก้นคล็อปเป็นผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกตลอดกาลในอันดับที่ 5 โดย 4 อันดับแรกได้แก่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เป๊ป กัวร์ดิโอลา โชเซ่ มูรินโญ่ และอาร์แซน เวนเกอร์ ตามลำดับ ส่วนเจอร์เก้นคล็อปอยู่ในอันดับที่ 5 โดยเจมี่ คาร์ราเกอร์ก็ไม่เห็นด้วยเล็กน้อย โดยมองว่าเจอร์เก้นคล็อปควรอยู่ในอันดับที่เหนือกว่าอาร์แซน เวนเกอร์ เพราะเจอร์เก้นคล็อปพาทีมเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึง 3 ครั้ง และคว้ามาได้ 1 ครั้ง แถมยังทำแต้มได้สูสีกับแมนซิตี้ด้วย แล้วแฟนๆล่ะครับเห็นด้วยหรือไม่ เจอร์เก้นคล็อปควรจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ใน 5 อันดับแรกนี้นะฮะ ด่วนเบนดอตปีกดาวรุ่งของลิเวอร์พูลสร้างความประหลาดใจด้วยการถูกเรียกตัวติดทีมชาติสกอตแลนด์ชุดสู้ศึกยูโร 2024 ในวันพุธที่ผ่านมา แม้จะไม่ได้ลงสนามตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า แต่สตีฟ คลาร์กผู้จัดการทีมชาติสกอตแลนด์จำเป็นจะต้องมองหาทางเลือกอื่น เนื่องจากนักเตะหลายรายได้รับบาดเจ็บ และไม่สามารถลงเล่นในทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้ได้ เบนโดสในวัย 18 ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาล 2022-2023 แต่มีโอกาสลงสนามเพียงแค่ 5 นัดเท่านั้นในฤดูกาลนี้ก่อนที่จะได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่านอกจากนี้รอส แมคคอรีและเจมส์ ฟอเรสก็ได้โอกาสติดทีมชาติเป็นครั้งแรกด้วยเช่นเดียวกัน ขณะที่ผู้เล่นตัวหลักอย่างแอนดี้ โรเบอร์สัน จอห์น แม็กกิน และสกอตต์ แม็กโทมิเนก็ติดทีมชาติสกอตแลนด์เช่นเดิมสตีฟ คลาร์กนะครับประกาศรายชื่อนักเตะทั้งหมด 28 คน ซึ่งจะต้องตัดชื่อให้เหลือแค่ 26 คนก่อนเริ่มการแข่งขันศึกยูโร 2024 โดยสกอตแลนด์ผ่านเข้ารอบสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์แมตช์ใหญ่ได้เป็นครั้งที่ 2 ในรอบ 26 ปี และไม่เคยผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในการแข่งขัน 11 ครั้งก่อนหน้านี้ทั้งในศึกยูโรและฟุตบอลโลก แจ็ควิลเชียร์ตำหนิเจมี่ กาลาเกอร์กรณีไม่ให้เกียรติอาร์แซน เวนเกอร์หลังยกเจอร์เก้นคล็อปเหนือกว่า แจ็ควิลเชียร์นะครับอดีตกองกลางไอ้เป็นใหญ่อาร์เซนอลออกมาตอบโต้กลับเจมี่ กาลาเกอร์ที่กล่าวหาว่าเจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลเป็นผู้จัดการทีมที่ดีกว่าอาร์แซน เวนเกอร์ตำนานกุนซือชาวฝรั่งเศสโดยแจ็ควิลเชียร์กล่าวหาว่าเจมี่ กาลาเกอร์ไม่ให้เกียรติเวนเกอร์ เจอร์เก้นคล็อปในวัย 56 ปีประกาศอำลาแอนฟิลด์หลังคุมทีมลิเวอร์พูลมานานถึง 9 ปี โดยเกมสุดท้ายเป็นการเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน 2-0 โดยเจอร์เก้นคล็อปประสบความสำเร็จอย่างมากมายคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยสร้างตำนานให้กับลิเวอร์พูล เจมี่ คาร์ราเกอร์อดีตนักเตะลิเวอร์พูลที่ลงเล่นให้กับทีมมากกว่า 700 นัดกล่าวในพอดแคสต์ Stick to Football ว่าเขายกให้เจอร์เก้นคล็อปเหนือกว่าเวนเกอร์หากดูจากผลงานตลอดอาชีพ วิลเชียร์ซึ่งเคยเล่นภายใต้การคุมทีมของเวนเกอร์ในช่วงเวลาที่แย่ของเขาออกมาตอบโต้ในทันทีผ่านทวิตเตอร์ว่าเจอร์เก้นคล็อปทำงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อพลิกโฉมลิเวอร์พูลแต่สิ่งที่อาร์แซนเวนเกอร์ได้สร้างเอาไว้ในศึกพรีเมียร์ลีกไม่มีใครเทียบได้ขอโทษนะเจมี่คุณคิดผิดไปมากขอให้เคารพอาร์แซนเวนเกอร์และสิ่งที่เขาทำมาอย่างยาวนานรวมถึงการเป็นผู้จัดการทีมเดียวในศึกพรีเมียร์ลีกที่พาทีมไร้พ่าย ทุกคนชื่นชอบในสิ่งที่เป๊ปกัวเดียล่าทำและเปลี่ยนแปลงวิธีเรามองฟุตบอลในประเทศนี้แต่อย่าลืมว่าอาร์แซนเวนเกอร์ก็มีอิทธิพลในทำนองเดียวกันเมื่อเขาเข้ามาคุมทีมในปี 1996 เวนเกอร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 สมัยและเอฟเอคัพ 7 สมัยในช่วงเวลา 22 ปีที่คุมทีมปืนใหญ่เขาได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพรีเมียร์ลีกความคิดเห็นของจิมมี่ คาร์ราเกอร์สร้างความคิดเห็นที่แตกต่างในโลกโซเชียลมีเดียแฟนๆต่างถกเถียงกันถึงความสำเร็จของทั้งเจอร์เก้นคล็อปและเวนเกอร์ จิมมี่ คาร์ราเกอร์ยังคงยืนยันความคิดของเขาโดยโพสต์ข้อความเพิ่มเติมเน้นย้ำว่าเจอร์เก้นคล็อปพาทีมเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึง 3 ครั้งขณะที่เวนเกอร์พาทีมเข้าชิงเพียงแค่ครั้งเดียวและไม่เคยได้แชมป์ยุโรปเลย เจมี่ คาร์ราเกอร์กล่าวว่าเจอร์เก้นคล็อปได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและพาทีมเข้าชิงอีก 3 ครั้งเวนเกอร์เข้าชิงแค่ครั้งเดียวเวนเกอร์เป็นอัจฉริยะที่สามารถแข่งขันกับแมนยูได้มีงบประมาณที่น้อยกว่าแต่เมื่อเชลซีเข้ามาพวกเขาก็ไม่สามารถแข่งขันได้ในขณะที่เจอร์เก้นคล็อปแข่งขันกับทั้งแมนซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีที่ใช้เงินเป็นพันล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลพร้อมชนเรอัลมาดริดและเปแอสเชเพื่อไล่ล่าตัวเลนี่โยโรเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ สโมสรลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวลือที่อาจจะถูกมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวเป็นอย่างมากสำหรับเดี๋ยวนี้เมื่อมีรายงานมาว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นพร้อมท้าชนทั้งเรอัลมาดริดและปารีสแซงต์แชร์แมงในการแข่งขันเพื่อแย่งชิงลายเซ็นของเลนี่โยโรกองหลังตัวเก่งจากสโมสรลิวเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากที่ณตอนนี้เซนเตอร์แบ็กในวัย 18 ปีรายนี้นั้นกำลังกลายเป็นผู้เล่นที่เนื้อหอมแบบสุดๆและถูกยกย่องว่าเป็นกองหลังดาวรุ่งที่ฟอร์มแรงที่สุดและดีที่สุดในลีกของยุโรปในเวลานี้ โดยเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นต้องการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากการที่ณตอนนี้ทั้ง ทิอาโก อาคันตาร่ากองกลางตัวรับและโจเอล มาติปกองหลังของทีมต่างก็เพิ่งจะย้ายออกจากทีมหงส์แดงเนื่องจากหมดสัญญา ซึ่งนั่นทำให้ณตอนนี้ลิเวอร์พูลมีตำแหน่งที่ว่างลงและมีสล็อตค่าเหนื่อยจำนวนมากที่เพิ่งว่างลงนะฮะ โดยตามรายงานข่าวล่าสุดจากเลอปาริเซียงสื่อชื่อดังในประเทศฝรั่งเศสก็ได้ออกมาตีข่าวใหญ่ล่าสุดว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ประกาศตัวแล้วนะฮะว่าทีมของพวกเขานั้นจะเข้าร่วมการแข่งขันไล่ล่าตัวเลนี่โยโรกองหลังของเลวแข่งกับทางเรอัลมาดริดและปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้หลังจากที่กองหลังรายนี้สามารถแจ้งเกิดกับสโมสรเลวได้อย่างแข็งแกร่งในฤดูกาลนี้โดยลงเล่นไปทั้งสิ้น 44 เกมและยิงได้ 3 ประตูแม้ว่านักเตะรายนี้เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นแต่ความเก่งกาจของเขานั้นสามารถยึดตำแหน่งกองหลังตัวหลักของสโมสรลิวได้แบบสบายๆฉะนั้นทำให้เรอัลมาดริดนั่นต้องการที่จะดึงตัวเลนี่โยโรไปร่วมทีมเป็นอย่างมากเพียงแต่ว่าการเจรจาในตอนนี้นั้นยังไม่มีความคืบหน้าเท่าไหร่นัก โดยเลนี่โยโรนั่นถูกยกย่องว่าเป็นวิลเลียมซาลิบาคนใหม่ของวงการฟุตบอลของลีกเอิงฝรั่งเศสและการเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมานั้นทำให้ในตอนนี้เลนี่โยโรกลายเป็นผู้เล่นที่มีทีมที่ต้องการได้ตัวมากที่สุดในยุโรปณเวลานี้โดยคาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลอาจจำเป็นจะต้องใช้จ่ายเงินที่ไม่ต่ำกว่า 60 ล้านยูโรสำหรับดีลการย้ายทีมของนักเตะดาวรุ่งรายนี้แต่ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีว่าลิเวอร์พูลของพวกเราจะมีเงินมากเพียงพอและข้อเสนอที่ดีกว่าทั้งเรอัลมาดริดและปารีสแซงต์แชร์แมงหรือไม่ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 23 พฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ